สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับของตัว Assassin's Creed กันนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายคนถามมาว่าพี่วันฮะไอกิจกรรมทดสอบปฏิบัติการภารกิจพิเศษเนี่ยของภาคีมือสังหารเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ เราจะได้สกอร์กันนะครับอ่ะขออภัยที่ทำช้านะครับผม อันดับแรกเลยเราคลิกเข้าไปตัวกิจกรรมนี้เนาะ แล้วมันก็จะเด้นมาหน้านี้นะครับผมอ่ะคำตอบแรกเนี่ยเขาตอบว่าน้องเอ่อ Fairy นั่นเองนะครับผมทำไมถึงตอบว่า Fairy นะครับ มันเป็นจากการที่เอาตัวอักษรสมมติ rune ช่องที่ หนึ่ง ก็คืออักษรตัวที่ หนึ่ง ของ rune นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อช่องที่ สอง ก็คือตัวอักษรช่องที่ สอง อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม มันจะประกอบคำเป็น Fairy พอดีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำตอบแรกนะครับผมเพื่อนๆอ่าคำตอบก็จะเป็นตัวของน้อง Fairy นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดกดโอเคเลยนะครับผมอ่าง่ายๆแค่นี้เลยครับผมกดโอเคปั๊บเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับรวมคำตอบเนาะทุกคนอ่าเขาก็จะมีการเหมือนกับบวกลบคูณหารนะครับผมอ่ะอันนี้คือวิธีการดูก็ดูง่ายๆครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับ keyword อยู่นะทุกคนอ่ะเห็นไหมเขาก็จะมีใบใบให้นะ ก็คืออย่างตัวของบูมเนี่ยบูมเป็น monster สี่ดาวเนาะสี่ดาว คูณกับไอตัวเนี้ยนะครับผมก็คือตัวไอ้มัมมี่นะครับผมก็คือ สาม ดาวเนาะอ่ะฮะสี่ สาม สิบสองนะครับผมก็ตอบ สิบสอง ไปก็กดโอเคง่ายๆแค่นี้เลยครับง่ายปะเออมันเป็นแบบ puzzle นิดนึงนะทุกคนนะอันนี้อันนี้เวลาเรามาดูเรามาดูไกด์ก่อนก็ได้ครับเห็นไหมมาดูไกด์ก่อน มาดู key ก่อนก็ได้ครับผมนี่ key ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับผมอ่าอันนี้ตอบห้านะครับผมเหตุผลนี่ตอบห้านะครับผมแจ๊ะง่ายปะอ่าอันนี้เขามีการบวกลบคูณหารกันนะครับผมว่าอะไรเท่ากับหนึ่ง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 อะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้จริงไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรอย่างนั้นนะผมไปลอกคำตอบเขามาครับผมขอบคุณมากฮะไอหนึ่งถึงสองข้อเนี่ยพอทราบข้อที่สามนี่คือเรียกได้ว่าคือขี้เกียจหาไปลอกคำตอบมาเลยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับจบแล้วนะครับ easy ปะ easy easy นะครับทุกคน